ตอกตรงไหนอ่ะ
ไม่เหมือนตอกตรงกลางเลยแป๊บนึงคิว
ไม่ใช่ เอาอันนี้ไปกระแทกกับตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ หัวอยู่
หัวนี่ตา
หัวครับเช็ดหัวหน่อย
ตอกตอก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้เด็กๆปรึกษากันนะจะปอกยังไงแม่ขอตัวไปโอ้เอ้ย
เฮ้ย
โต๊ะป้ากวางถ้ามันทะลุ
มันคม
เนี่ยจะเป็นค่าเสียหายด้วยไปดีกว่า
ขอแป๊บนึงอย่าขยับ
ครับขอลองวิธีครับบ้าง
ครับเขาโม้มามากเลยดูว้า อรุณสวัสดิ์ค่ะเด็กๆมาเลยมาเลยนี่เมื่อวานเด็กๆนะมานอนที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
สนุก
สนุกมากเลยค่ะ
สบายบ้างทำอะไรบ้างเนี่ยทำอะไรบ้าง
ก็แบบเล่นกันกิน
เล่นเกม นอนดึกเลยค่ะ
นี่ตีอะไรตีอะไรนอนเท่าไหร่หนึ่ง
หนึ่ง
แล้วเช้านี้จะกินข้าวอะไร
ไม่รู้ว่าค่ะแม่มีเตรียมอะไรไว้ให้บ้างอะคะ
ไม่รู้อะค่ะ
แม่เตรียมอะไรไว้ให้จริงๆแล้วเนี่ยไม่มี
อ้าวทำไมแม่ทำอย่างนี้ล่ะคะทำไมแม่ไม่เตรียมข้าว
ไม่มี อยู่เลยอ่ะเอ้าก็อยากให้เด็กๆอ่ะเออสนุกสนานไงเออมันยืนนอนด้วยกันก็มีกิจกรรมร่วมกันคือวันนี้นะคะแม่จะมี challenge ให้ใช้ชีวิตเสี่ยงดวงในการทำอาหารทั้งวันหนึ่งวันค่ะ เย้ ทำเองเลยดีไหมจะให้ทำเองนะตั้งแต่มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นและแต่ละมื้อเนี่ยนะก็จะเสี่ยงดวงว่าจะได้อะไรนะอ่ะแล้วก็ในการทำแต่สมมติได้อะไรอย่างหนึ่งเนี่ยจะให้เริ่มตั้งแต่ไปซื้อวัตถุดิบเลย ไปตลาดนี่ตลาดอยู่หน้าบ้านเราเอง
อ๋อบองแม่เซ่
อ่ะไปถึงก็ไปซื้อแล้วก็มาทำเองเลยกินเองเลยนี่ห้าคนโอเคไหมอ่ะมีให้เสี่ยงดวงเนี่ยสามอย่างอย่างแรก
ได้ถนัดมาก
American breakfast เป็นยังไงเป็นยังไงชอบไหมใครชอบบ้าง
แบบไส้กรอกเบคอนทอดอย่างเงี้ยเหรอคะ
นี่
ใช่ใช่ใช่
นี่มันมีแพนเค้กด้วย
โอ้ต้องมีแพนเค้กเอาแล้วแล้วแต่เลยว่าถ้าได้เนี่ยอ่ยากจะรังสรรค์
No จริงเหรอ อ๋อใช
American breakfast เป็นอะไรจะใส่แพน
ไข่ก็ได้แต่ปกติแล้ว
อ้ำไข่ดาว
ไข่ดาว
มันก็ต้องมีไข่ดาวมีเบคอนมีไส้กรอก
อย่างสองอาหารเวียดนามเวียดเวียดนาม breakfast ไข่กระทะ
โอ้ยหนูทำเป็น
นี่ทำเป็นเลยเพราะว่าที่เชียงคานใช่ไหม
เกิดมาไม่เคยรู้ว่าไข่กระทะคืออะไร
เฮ้ยรู้ ถามนิตาเลยไข่กระทะคืออะไร
ก็แบบ เป็นเอาไข่ตอกใส่กระทะกินในกระทะเลยก็แบบเป็นเหมือนกระทะกลมๆแล้วก็ใส่เครื่องก็คือมีหมูยอกุนเชียงแล้วก็ผัก
เออ อ่านี่ไงรู้จริงรู้จริง
ต้นหอม
กิน
อร่อยสามนะคะข้าวต้มข้าวต้มหมูสับหรือข้าวต้มกุ้ง
อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ยากนะ
ไม่ยากหนูทำเป็นเหรอ
ใช่
อะไร
อ่า
ทำยังไงมันต้องต้มข้าวด้วยไม่ใช่เหรอ
ข้าวต้ม
ใช่อ่ะจับฉลากใครจะเป็นตัวแทนจับ
นิตา
ไอ
ได้ได้ได้
นิดาเหรออ่ะนิดาจับอย่ามองนะหลับตาก่อน
อะไรอะ
อะไรอ่ะอยากกินอะไรเชียร์
ข้าวต้ม
ไข่กระทะไข่กระทะ นี่มาไหนโชว์นี่ไข่ กระทะนะได้เบอร์สองไป American breakfast และ
ข้าวต้ม
ไม่ได้อ่ะไข่กระทะก็คือห้าคนกินเหมือนกันไปซื้อวัตถุดิบก่อน
แย่แล้วแย่แล้วไม่มีกระทะ
เออจะกำลังจะบอกว่าบ้านเราอ่ะไม่มีกระทะแต่แม่เหมือนเคยเห็นว่าเขามีขายก็ต้องไปตามหานี่รู้จักดีนี่เพราะว่าที่โรงแรมที่รีสอร์ทที่เชียงคานเสิร์ฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ทุกคนไม่ไม่ใช่สินิดาทุกคนจะฝากความหวังไว้ที่หนูนะเพราะดูหมูหนูจะเชี่ยวชาญสุดละอ่ะแม่ไม่ไปด้วยใช้ชีวิตด้วยตัวเองอ่ะมอบเงินให้ผู้จัดเป็นเหรัญยิกแล้วกันนะ
เก็บเลย
ป้าโชคดี
โอ้ยพิมพ์
เร็วๆนะไม่งั้นเดี๋ยวจะ
เขาบอกว่าบองมาเช่อยู่ใกล้บ้านหนูหนูเชี่ยวชาญมากหลับตาเดินยังได้เลยค่ะ
นะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรกันก่อน
เออไม่รู้ค่ะไปซื้อกระทะก่อนไปซื้อกระทะก่อน
ซื้อกระทะอ่ะนิตา กระทะ
ตอนนี้เราเจอร้านขายกระทะนะคะมีกุนเชียงด้วยเอานี้เลยไหม
เฮ้ยกระทะอะไรแค่นั้นจะไปทอดไข่ได้ไง
เฮ้ยแบบทอดไข่ฟองเดียวเอง
อันนี้เขาไม่ไข่ไข่เป็นยังไงอะคะใบละห้าสิบ
อ๋อ
ใบละห้าใบค่ะห้าใบก็สองร้อยห้าสิบ
พี่คะกระทะอันนี้เท่าไหร่นะคะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
เฮ้ยถูกกว่าร้านเมื่อกี้ดิ
ถูกถูกโอเคเลย
แล้วงั้นเอาห้าใบ
เอากี่ใบเอากี่ใบ
ห้าใบ
สองร้อยยี่สิบห้าบาท
ถูกกว่ายี่สิบห้าบาท
อ่า
ได้แล้วได้แล้ว
ต่อไปก็เหลือแค่
หาอะไรต่อ
ไข่
ไข่
ไข่ไปทางนู้นใช่ใช่ไข่ไปทางนู้นนี่ค่ะเอ้ยต้นหอมนั่นนั่น
เราต้องใช้อะไรบ้าง
เราใช้แค่ต้นหอมอย่างเดียว
ต้นหอมมันหน้าตาเป็นไงคะคือ
ถามเขาดิต้นหอมขายยังไง
ขีดละยี่สิบค่ะ
ขีดละยี่สิบต้นหอมเอาขีดหนึ่งค่ะ
เอา
มาเรียนหนังสือเหรอคะ
มันมันถูกจังเลยอะขีดเดียวยี่สิบบาทเอง
เห็นบอกว่าต้นหอมเป็นยังไง
ค่ะขีดหนึ่งต่อไปเราไปซื้อ
กุนเชียงกับหมูยอดีกว่า
อ่า
มัชเมลโล่หมูยออุบลน่ากินนะคะ
อะไรอะ
เอาหนึ่งเส้น
ของที่มันแปลกตาแปลกตาไปหมดเลยอะ
ร้อยค่ะคุณลูก
เอาหนึ่งเส้นเดียวค่ะ
ไปยำไปยำ
เอาไปทำไข่กระทะค่ะ
เราขายไข่แล้วก็
ผัดไข่เดี๋ยวได้ไปหาใส่อะไรขึ้นมันกินไม่แต่เรามาซื้อของกันนะ
ค่ะพี่ชัย
พี่ชัยไม่
อันนี้อันนี้คือเจ้าของ
แบ่งกันไหมแท่งหนึ่งหรือว่า
ได้
ไม้เล็กสี่สิบเก้าไม้ใหญ่ห้าสิบเก้าครับ เอาไม้ใหญ่ไปเลย
เอาไม้ใหญ่ไปเลย
เอาไม้ใหญ่ไปเอาไม้ใหญ่ไปเลย
สี่สิบเก้าใช่ไหมคะ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เอาไม้ใหญ่ค่ะ
ซื้อไข่ต่อไปเร็ว
ไป ไปกินชานม
นี่ไงไข่พอดีเลยเนี่ย
ไปกินชานมไข่มุกต่ออันนี้ไงปาร์ตี้เจอร้านไข่แล้ว
ขอบอกว่าเขาซื้อแค่ห้าฟองเลยไหม ขายไข่ไก่แบบห้าฟองไหมคะ
ขายค่ะ
อ๋อ
ขายขาย
ห้าฟองเอาห้าฟอง
เอาเบอร์ศูนย์ไหม
ฮะ
อันนี้ลูกใหญ่อันนี้ลูกเล็ก
ขายหกบาท
เอาลูกนี้พอไหมเอ้ยไม่แต่
เท่าไหร่นะคะเท่าไหร่
แต่ว่ากระทะมันใหญ่ห้าบาท
ฟองละหกบาทเพิ่มมาหนึ่งบาทเอาได้
อ๋อนี่ค่ะ ห้าฟอง
เอาไปเผื่อไหมเผื่อมัน
เพราะว่าเผื่อเลยเพราะว่าเผื่อ
เผื่อจะ
เอางั้นเอาไปสิบฟองเลยค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้อันนี้คือเอาไปเผื่ออะไร
เพราะว่าเดี๋ยวทำ
เผื่อ
แตกคำน่าจะแบบต่อแล้วเปลือกไข่ลงไปหมดเลย
ไปต่อไปซื้อกุนเชียง
กุนเชียง
ไปพายตาพาไปหาเลย
ไปก่อนไปเผื่อเราทำครัวเละ
อยากกินชานมไข่มุกนี่มีนี่นี่ไง
สรุปเอา
อ่ะทีนี้เราก็ซื้อของครบยัง
ครบแล้วค่ะอ๋อหมูยอยังไม่ได้ซื้อหมูยอ
ซื้อแล้ว
อ๋อโอเค
หมูยอไข่เรียบร้อยของเรียบร้อยไปเตรียมกลับบ้าน
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุก
เขาก็ได้ ยูทูบ
แล้วร้านไข่มุกไปเร็วไปเร็ว
สรุปคือไปกินชานมไข่มุกต่อ
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับเป็นคนแบกของ
ครับครับเป็นสุภาพบุรุษ
ของเพิ่มแต่ว่านานเพราะว่าเราหากุนเชียงไม่เจอก็
อ๋อโอเคค่ะ
กลับมาแล้วหูตกลงซื้อได้ครบถ้วนไหมคะเนี่ย
ครบถ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่อะไรเนี่ยมีชากันมาคนละแก้วแล้วนี่อะไรด้วยเนี่ยอ๋อนี่ไข่ฮะ อะไรอะโอ้นี่อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับไข่กระทะตรงไหนคะ
ที่มัน
รางวัลค่ะรางวัล
รางวัลอะไรเนี่ยอ๋อแล้วแล้วนี่งบประมาณที่ให้ไปซื้ออุปกรณ์ไข่กระทะ ใช้ไปเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ค่ะ
เห็นเมื่อกี้ใครเห็นเมื่อกี้
นี่เห็นอันนี้ให้ไปหนึ่งพันเหลือเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่
เหลือ
งงไปหมดแล้วเนี่ย
สี่ร้อย
สี่ร้อยหกสิบเจ็ดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบ
อ่ะประมาณ
สี่ร้อยแปดสิบสองอ่ะใช้ไปประมาณห้าร้อยสิบแปดบาทนะได้อะไรมาบ้างอ่ะอุ้ย
ได้กระทะมาห้าใบ
ตอนแรกไปร้านแรกอ่ะห้าสิบบาทแล้วก็ไปเจอร้านที่สอง
ไม่ตอนแรกร้านแรกมีทุกอย่างเลยค่ะ
แต่มันแพงกว่า
แต่ว่ามันแพงกว่าก็เลยไปเดินดูแล้วก็เจอที่ถูกกว่า
อ๋ออ่ะแล้วก็ไข่และนะอะไรอ่ะ
ไข่ไข่สิบฟองห้าสิบแปดบาท
อ๋อเท่าที่นิตาบอก
ไม่ใช่ผักชีต้นหอม
เนี่ยมีแต่คนเรียกผักชีเลยต้นหอมต้นหอมเดี๋ยวใครจะทำอะไรคะเนี่ย
แบ่งหน้าที่นะแบ่งหน้าที่
เดี๋ยวเขาทอดไข่ให้ก็ได้แล้วใครเป็นคนหั่น
เดี๋ยวเขาลองชิม
เดี๋ยวเขาหั่นให้กันแหละ
อ่านี่หั่น
ไม่
หั่นอะไร
ขอขอขอหั่นอันนี้ได้ไหมแล้วก็
ได้หั่นเป็นไหม
ไอ้กับปูเดี๋ยวช่วยกันหั่นอันนี้
ได้
หมูยอหมูยอกุนเชียงต้นหอม
ผู้ชายล้างจาน
เด็กๆหั่นผู้ชายทำอะไร
ไปช่วย
ล้างจาน
โอเค ล้างค่ะจะได้
โอ้ยยูโอ้ my god
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
พี่มันจะสะอาดไหมวันเนี้ย เฮ้ย
อะไร ใบตองใบตอง
ทำไมก็ ห่อหนังอย่างงี้
หั่นผัก
ทำไมต้องมีน้ำน้ำแบบนี้ด้วยอ่ะน้ำมันเหรอ
ก็มันเป็นน้ำของหมู
มันเลอะเออเออมันเลอะ
มันคือน้ำของหมูเหรอ
เออเชฟมันเสียไปละออก
หั่นไปเลย
เฮ้ยคิดว่าหมูแท่งใหญ่เบ้อเร่อ
เล็กมาก
ดูดิมันจะพอไหมอ่ะ
ไม่ ใช่ใช่จริงๆแล้วไอ้พวกเนี้ย
เฮ้
มันจะห่อแล้วมันจะ
ย
เฮ้ย
เละมาก
ไม่เป็นไร
แบ่งกันแล้วกันห้าคนเนี่ย
<laughs> เข้าสโมกี้ไบเลย
เด็กจิ๋วค่ะเด็กจิ๋วปลายไม่เอานะคะปลายไม่เอาค่ะ
พิมพ์พิมพ์ปลายไม่เอาค่ะปลายแหลมแหลมไม่เอาเอาแต่เต็มทั่วโต๊ะเลยจ้า
อูจ๋า พิมพ์ดูดิ
จะได้กินกันไหมเนี่ยก็
โอ้ my god
ปลาเข้าไปสายโด่งมากแล้วอาหารเช้าเนี่ยกว่าจะไปซื้อกว่าจะกลับมา
เดี๋ยวกระทะมันเปียกแล้วมันจะ
สงสัยได้กินเป็นแบบว่ามื้อกลางวันไปด้วยเลยเนี่ย
ปาร์ตี้เตรียมไข่เร็ว
โอ้ปาร์ตี้เตรียม
อ่ะ ทำอะไร
ไข่ไข่
ต่อไข่
ตอกไม่เป็น
กระทะละกี่ฟองครับเกี๊ยวไป
กระทะละฟองเดียวค่ะ
พี่
โอ้ยเดี๋ยว
ให้มันตกให้มันตกแตกนิดนึงก่อน
อ่ะครับโอเคใส่นี่เลยลูก
เฮ้ย
เชฟพี่เชฟพี่ขอให้ไม่แตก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 
ว้าว
อุ้ยกระทะไม่ร้อนเลยร้อนไม่ร้อนไม่เป็นไรร้อนแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้นี่แค่มื้อเช้าเองอะ
อย่าบ่นมากเป็นเชฟก็อย่าบ่นมาก
พี่พี่บอกไง
ใส่ต้นหอมด้วยเหรอ
อาหารเช้านะ
ไม่ใส่เลย
อาหารเช้านะคะแต่ทำกันลากยาวมาจนเนี่ย
เที่ยงแล้วอ่ะ
เที่ยงแล้วยังไม่ได้ทำเดี๋ยวทำข้าวเที่ยงต่อเลยนะ
อุ้ยน่ากิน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 
อุ้ย
อุ้ยแบบนี้ชอบเลย
กรอบๆเลย เอาอย่างนี้ได้ไหม
อ่ะเชฟเชฟเอาจานมาลองด้วยครับจานลอง
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้หันสวยไหม
ตอกตรงไหนอ่ะ
ไม่เหมือนตอกตรงกลางเลยแป๊บนึงคิว
ไม่ใช่เอาอันนี้ไปกระแทกกับตรงไหน
ตรงไหนก็ได้หัวอยู่
หัวนี่ตาย
หัวครับกินหัวหน่อย
ตอกตอกตอก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ภาพอย่างเงี้ยลงไปตรงกลาง
ตรงนี้ตรงนี้
ได้ได้
ตรง
ได้ได้
อิ่มเอ้ย
มึง
เขาใส่แค่ที
ว้าว ไอ้ไอ้ไอ้ขอทำ เอาไปล้าง
เฮ้ยปาร์ตี้
โอ้โหคน
โอ้โห
อุ้ยมาดิ มาดิไม่คนดี
ปาร์ตี้คนดีดูดิ
มาดิละ
ระวังมีดนะลูกระวังระวัง
ว้าว
เออเออ
เอาเตาลงเลยนะ
ได้แล้ว
อู้เดี๋ยวปุดๆน่ากินจังเลยอ่ะ
ยังไม่หมดอยู่นี่
เดี๋ยวสิ
ไม่ต้องสูงมากสูงมากเดี๋ยวแตก
โอ๊ย กินเลยกินเลยไม่กินแล้ว
อ่ะแล้วเกลืออยู่ใส่ยัง
ปิดฝาก่อนไหมคะ
สรุปมันคือน้ำตาล
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เราทำอะไรอ่ะ
สามสองหนึ่งอ๋อต้องเอาใส่มือ
อะไร
ไม่เป็นไรเขา
เอาเขากินเองเขากินเอง
คือดูดิ
เกลือเยอะมาก อ่ะปิดฝา
อยู่ก็รอไป
เนี่ยมันก็มีควันอยู่
เออ
ถามที่มันเป็นเม็ดอยู่ที่ตลาด
อืมอร่อยอ่ะแต่เยอะอร่อย
ขอซ้ำมาสิ
ของครับอร่อยเพราะว่าเกลือที่โรยผ่านทดสอบตัวเองลงไปใช่ไหม
ใช่ใช่
เค็มปี
ระหว่างกินก็เรียนข้อสอบตัวเองไปด้วยจะอร่อยขึ้น
ของลิตาของลิตาจะสุกหน่อยของพิมจะดิบหน่อยลิจ๋าก็ดิบของครับไข่แตก
เป็นไงทำกินเองซื้อวัตถุดิบเอง
เป็นไง
ค่าค่ะกับ
เรายังเหลืออีกสองเมนูเราต้องไปมองไม่เทงไหมคะ
ใจเย็นๆครับโอ้ครับคือพอไหมเนี่ยจริงๆครับน่าจะตอกไข่ไปสักสองฟองนะป้าว่า
อร่อยอ่ะ
ครับใจเย็นครับ ตอนนี้ก็เริ่มคล้อยบ่ายแล้วนะคะเด็กๆหิวกันหรือยัง
ยังค่ะเพิ่งทำไข่กระทะกินเสร็จไปเมื่อ
จริงไข่กระทะนะลากยาวมาจนเที่ยงเลยเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมีเป็นของว่างที่แบบว่าเบาๆอ่ะกินนะลองท้องก่อนจะถึงมื้อเย็นฉะนั้นนะคะเมนูเบาๆของเราก็จะทำจากวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในบ้านคืออันนี้มันมีอยู่แล้วแล้วก็เป็นของโปรดของทุกคนแน่เลยคือทุเรียน
กี้เอง
ชอบกินไหมอ่ะทุเรียนเนี่ยตอนนี้มันเป็นของประจำฤดูนี้เลยชอบกินนี่ทุเรียนทำได้หลายเมนูแหละ
ง่ายทุเรียนทำได้ง่าย
แม่ว่ามันไม่ง่ายนะ
ง่ายมากค่ะทำอะไรก็อร่อยทุเรียน
จริงเหรออ่ะป้าขอวัตถุดิบค่ะเทเด้
เฮ้ย
นี่ไง อ่ะก็ใช่นี่ไงนี่ไงไม่ปอกมาให้เหรอคะมันถึงได้ยากไงถ้ามันแกะออกมาเป็นพลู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 สวยๆเป็นเม็ดเม็ดแล้วมันก็ง่ายไงแต่อันเนี้ยมันยังไม่ปอกเห็นไหมแต่ว่ามันดูดิบน่าจะปอกง่ายนะเพราะว่ามันเป็น ปองๆอย่างเงี้ย
โอ้ยใครจะไปปอก
แม่เห็นแม่ค้าที่ที่ตลาดนะเขาก็เฉือนจืดจืดจืดแบบปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าครับทำได้ไหมครับ
ได้
ได้เหรอดูครับทำได้
งั้นมอบหน้าที่ให้ขับเลย
ครับทำเลย
เออค่ะครับทำเป็นแหลมนะถ้าถ้า YouTube ไปเนี่ยป้าต้องพายูไปโรงพยาบาล
ทำไม่ทำจริงหรอก
มันจะต้องมีเมนูนี่มันจะต้องสุ่มใช้ชีวิตด้วยมันจะมาแบบว่าทุเรียนอะไรไม่ใช่ว่าเราจะคิดว่าทุเรียนอะไรอ่ะใครจะเป็นตัวแทนในการจับฉลาก
ทุเรียนราดน้ำตาลก็เป็นขนมหวานแล้ว
อ่ะ มีบิงซูทุเรียนอ่าน่ากินไหม
น่ากิน
ข้าวเหนียวทุเรียน
อ๋อคืออะไรอ่ะมีแต่มีแต่ข้าวเหนียวมะม่วงนี่
อันนี้ข้าวเหนียวทุเรียนไงแล้วก็เลยลืมเลยอันจะอ้อทุเรียนสมูทตี้เอาไว้ปานอันเนี้ยเมื่อก่อนนานๆแล้วลุงอู๋เคยทำแล้วมันอร่อยมากอ่าอย่ามองอย่ามองอย่ามอง อย่ามองอย่ามอง
จับสิ
จับเออทำไมไม่จับนะอุ้ยกระเด็นกระเด็น ได้เป็น
ให้บิงซู
สมูทตี้ทุเรียนนะโอ้แม่ว่าดีแล้วล่ะเพราะว่าดูจากหน่วยก้านพวกเราแล้วอย่ายากมากถ้าข้าวเหนียวทุเรียนเออแต่ว่าข้าวเหนียวก็ไม่ยากนะเออ
สมูทตี้ยังไม่ยาก
นี่ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยอยู่นี่แล้วก็
ถ้าเกิดทำบิงซูเราต้องใส่น้ำแข็งเองนะคะ
ใช่บิงซูนี่ก็อาจจะยากนิดนึงอากาศร้อนกว่าจะใสเสร็จ
น่าจะยาก
แล้วเราจะ
น้ำแข็งละลาย
เราเราเราจะปอกทุเรียนยังไงอะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ก็ขับปอกให้ครับทำไง
เดี๋ยวให้เด็กๆปรึกษากันนะจะปอกยังไงแม่ขอตัวไปโอ้เอ้ย
เฮ้ย
โต๊ะป้ากวางถ้ามันทะลุ
มันคม
เนี่ยจะเป็นค่าเสียหายด้วยไปดีกว่า
ขอบอกว่าหนูอะเคยเห็นอีป้อมปอกแล้วเพราะฉะนั้นน่าจะลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเอาเขียงมาทำไมอ่ะ เขียงมาช่วยอะไรบ้างเอามาลองเอามาลอง
หนังสือพิมพ์มาลองดีกว่า
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อพี่ตี้เอากระดาษหนังสือพิมพ์มาลอง
เออฉลาดฉลาด
อะไรยังมีแรงเปล่าพิมพ์
มีแรง
เม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
น่ากลัวมากอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์
อย่าเลื่อน
อย่าเลื่อน ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
อย่าเลื่อยอย่าเลื่อย
ไม่มีแรงอ่ะพิมพ์
อ่ะนี่ทุเรียน
มันจะเละทำไมอ่ะ
เถียง
ออกไปเลย
ออกไปไม่ได้จะแทงอยู่
ยูทำไม่เป็น
ขอไม่ยุ่งกับ
อย่าเลื่อย
ขอไม่ยุ่งกับทุเรียน อย่าเลื่อย
ไม่ได้ไม่ได้ผิดผิด
อย่าเลื่อยทุกคน
ได้
พ่อทำอย่างนี้นี่อ่ะมามามือสามละมือสามมือหนึ่งไม่ได้มือสองไม่ได้มือสาม
อย่างนี้เอาสัน
นี่ตาเออเออหลบหลบหลบรัศมีมีดนิดนึงป้าว่านะ
อุ้ย มันจิ้มลงนะ ไหวแล้ว
เราหลบรัศมีมีด นี่ตาระวังมีดนะลูก
โอ้ย
เฮ้ยนี่มันโอ๊ย จะ work อ่ะไม่เข้า
ไม่ค่ะ เอาไว้เอาไว้
ดีนะไม่จับเวลาถ้าจับเวลาแล้วไม่ต้องกินกันพอดีเนี่ยเฮ้ยเห็นเนื้อวิบวิบวิบแล้วเห็นเนื้อลิบลิบ
ทุบเลย
แวบแวบ
ทุบเลยทุบอยากทุบ
วันนึงอย่าทุบ
เออไม่เลยเออเออ มันเลื่อนใครจับทัน
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ ทุเรียนยังไม่ออกมาจากลูกเลยจะใส่น้ำแข็งแล้วเดี๋ยว
ใจเย็น
ใส่น้ำแข็งเลยเหรอ
ดูดูนิตานี่เป็นแม่งานนะเมื่อเช้าไข่กระทะก็เป็นแม่งานนะ
แต่เขาแข่งทำอาหารแพ้ตลอดนะ
เออเวลาแข่งทำเดี่ยวอะ
ไม่ใช่คอมเมนต์แบบแรงอ่ะไม่เน้น้
โอ ย
ไม่เน้นรสชาติหรือเปล่าคะ
โอ้โห สุดยอด ทำไมต้องแย่งอย่างนี้ล่ะสวยงามเอาตามมาเลยปะตี้นี่นี่นี่ สวยงามดูสิ
ทุบได้ยัง
มันได้แค่นี้เองเหรอคะ
ทุบได้ยัง
อ่ะอันนี้ก็พอแล้วก็ได้อ่ะแล้วก็
ทุบอันนี้ได้ยังไหมอ่ะ
มันไม่มีอะไร
ได้อยากทุบๆเลยอ่ะ
ครับขอลองวิธีครับบ้าง
ครับเขาโม้มามากเลยดูว้าว เดี๋ยวคือยูจะยำให้มันเละตรงนี้เลยแล้วก็บีบเป็นน้ำ
ทุบด้วย อยู่อย่าทุบอยู่ค่ะ
ตรงเนื้อ
ทุบเปลือกสิทุบเปลือกไม่ใช่ทุบทุเรียนทุบเปลือกมัน
อ๋อก็ถือว่ามันสมูทตี้อยู่แล้วไง
อ๋อ
อ๋อให้มันเละ
เปลือกอย่างเดียวเว้ย
แรงกดดันให้มันเนื้อออกมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ถึงแม้ หัวจะเละไปนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรจะปั่นเป็นสมูทตี้อยู่แล้วดูดิเนี่ยมีความช้ำสูงมากเพราะโดนโดนทุบนะคะ
ช่วยป้าที่ไอทุบอ่ะ
ช่วยอยู่นะ
ไหนบ้าง
ออกมา
นี่อะไรนะ
อันนี้คือนมผสมกับวิปครีมแบบแบบกล่องค่ะแบบที่เป็นน้ำแล้วก็ใส่นมข้นหวาน
อย่าเพิ่งใส่ทุเรียนก่อน
จ๋าถือเฉยๆ
จากการหายใจอยู่เนาะ
เป็นยังไงเดี๋ยว
มัน มันเหมาะกับการเอาไปทำไอติมอ่ะ
เออมันเลี่ยน
เอาไปแช่แข็งคืออร่อยเลย
มันมันเป็นยังไง
ตักไอติม
ขอเอาใจรสชาติ
คือมันจะครีมครีมแล้วไม่กินทุเรียนคือมันเหมือนไอติมละลาย
ขอชิมได้ไหมขอลองหน่อยขอเอาเอาช้อน
อืมมันเหมือนไอติมละลายใช่
มันเหมือนไอติมที่ละลายแล้วอ่ะครับอร่อยไหมอ่ะครับกินเหมือนอร่อยมาก อร่อยมากไหมวิดื่มใหญ่เลย
ครับเป็นคนชอบวิปครีม
อ๋อเขาชอบวิปครีมฉะนั้นอะไรที่เลี่ยนเขาก็เลยไม่ไม่หวาน
ครับกินหมดเลย
ครับเดี๋ยวให้ทำไม
เป็นหัว
แม่ว่าอร่อย
อร่อยเหรอ
เอออร่อยเนี่ยชิมของพิมพ์อร่อยถ้าถ้าแข็งแข็งก็จะดีแต่ว่าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แย่
ดีกว่าที่คิดไว้ตอนแรก
อืม
เขาพูดกัน
โอเคมีหน้าครับกินหมดแก้วกินได้กินได้แม่ว่ากินหมดแก้วอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะอร่อยนี่ชอบกินทุเรียนเหรออืมอืม อ่ะพี่ๆประสบความสำเร็จตบมือให้เก่งมากนี่ขอตบมือให้นิชา มือปอกทุเรียน
ไม่คิดว่าจะทำได้
มือฉีกทุเรียนอันดับต้นๆของบ้าน
นี่แม่แม่ได้ความหวังใหม่แล้วเดี๋ยววันหลังซื้อทุเรียนลูกมาให้ลูกฉีกให้กินนะคะโอเคอ่ะมื้อมื้อนี้อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะโอเครอมื้อหน้า เด็กๆมาแล้วได้เวลามื้อเย็นแล้วค่ะมื้อเย็นอ่ะนี่ไปคุยตู้เย็นมานะในตู้เย็นก็จะมีเป็นเนี่ยไส้กรอกมีพริกกระเทียมมีหอมมีมะเขือเทศมะนาวมีมะม่วงแล้วก็ไข่อ่า ไข่ที่เหลือจากไข่กระทะนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้สุ่มนะสุ่มใช้ชีวิตทำอาหารเย็นว่าจะได้อะไรไอ้พวกเนี้ยใช้ได้แต่ว่าที่จะให้สุ่มเนี่ยคือตัวหลักตัวหลักของจานที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยว่าจะเป็นสปาเกตตี้ มาม่าหรือข้าวอ่ะซึ่งรอบนี้ไม่มีสลากรอบนี้ไม่มีสลากใครแต่ใครจะพ้นเลือกอ่ะพิมพ์หันหลัง หันหลังแล้วก็ปิดตาด้วยห้ามมองเด็ดขาดนะอ่ะแล้วเดี๋ยวแม่จะแม่จะสลับนะสลับแล้วก็ แม่จะสลับนะ
พิมพ์คือความหวังของชาติ
เดี๋ยวเขาได้ยิน อ่ะเลือกมาว่า หนึ่งสองหรือสาม
สองแล้วกันค่ะ
อ่ะสองเหรอเปลี่ยนเปลี่ยนใจไหม
ขอให้เขาผัด ไม่เปลี่ยนค่ะ
อ่ะสองก็คืออันนี้
เย้สปาเกตตี้สมูทตี้
แล้วข้าวผัดอ่ะ
ไม่ใช่เออเออจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะทำเป็นสปาเกตตี้สมูทตี้ก็ได้นะ
มันจะเละ
เออถามเพื่อนอยู่ก่อนว่าเพื่อนอยู่
เอาเอาเอาเห็นไหมทุกคนเอา
ไม่
ไม่มีใครเอาเลยครับ
กินคนเดียวเลยค่ะ
อ่ะอ่ะตกลงนะลวกกันเป็นไหมเนี่ยสปาเกตตี้เป็น
เป็น
เดี๋ยวไปเอาเขียงมาหั่นก็ได้
ฉีกแบบนี้ดิ ใช้เยอะแค่ไหนหมดเลยไหม
โอ้เพราะว่าเพราะ
หมดเลยเหรอ
หมดเลยมันจะเยอะไหมคะ
ว่าอย่า
หมดจนจะเยอะมาก
อย่าทำอะไรแบบนี้เลยเหอะ
จะบ้าทำไม
ทำไมที่ปูหั่นมันมีเปลือกอยู่ด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยจริงเหรอ
เปลือกหัวหอมอ่ะ
กระดกหน่อยกระดกหน่อย
เฮ้ยทำอะไร
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ต้องทำก็ปั๊มให้กระดกหน่อย
ไปไปไป อ๋อกับไอ้กระดึกกระดึกกระทะนี่เหรอ
ไม่ทำแล้ว
ใครทำเป็นบ้าง
อยากลองอยากลอง
อยากลอง ไม่ไม่ไม่อยากลองให้เพื่อนลองให้เพื่อนลอง
เชฟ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 อ่ะ
อ่ะพี่ชายหลบเร็วโอ๊ย
เฮ้ยปู
โอ๊ยเฮ้ยเกือบได้เกือบได้ได้
ปู
แล้ว
พอเลยพอเลยพอเลย
หยุดเลยหยุดเลย
เสียงมาเลยเสียงมาให้หมดเลย
ไอ้ขอลองทำหน่อยนั่นน่ะ
ได้อยู่นะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพัดก่อนพัดก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นอ่าเล่นได้แล้วอ่ะทำ
ไอ้ขอลองทำหน่อยทีม
เล่นได้แหละ
เลย อย่าให้หกอย่าอย่าเลยอย่า เฮ้ยได้ ไม่ พอแล้วพอแล้ว เพื่อนว้าย
โอ้โหดูเส้น
เฮ้ย
ทำไมใช่
จับทำไมเฮ้ย
อย่าเพื่ออะไรอย่าเพื่อ พิมพ์ลมหน่อย
อ่ะอ่ะหัวหน้าเชฟเขาจะจัดจาน
ทำอะไร
อ่ะ
เล็งเล็งส้อมช้อนมันจะ
เด้งอีก
โอ้โห
มี มีผลนะ
เพื่อ
มันจะมีผลให้อาหารอร่อยขึ้น
อ่ะเดี๋ยวเขาจะเป็นคนคีบใส่ให้
เอาไปเลย
ใส่ให้ตัวเองก่อนด้วย
ไม่ให้ทุกคน
อ๋อน้องม้วนน้องม้วนเอ้ยเป็นนะเป็นอ่าเป็น
เฮ้ย
อ่ะจะกินพร้อมๆกันนี่ตามดูเหมือนมีแต่เส้นไม่มีซอสเลยอ่ะเอาซอสเพิ่มไหม
มา
เติมแล้วค่ะหนูเติมแล้วไม่เป็นไร
โอเคโอเคพร้อมนะ
พร้อมแล้วหนึ่ง
ไป
พร้อมนะ
สอง
ไปไปรอด้วยรอด้วย
กิน ครับกินคำ เป็นไง เดี๋ยว
รสชาติเหมือนสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศค่ะ
มันรสชาติมันแบบไม่กลมกล่อมมันเป็นแค่ซอสมะเขือเทศอันยี่ห้อนั้นอะ
แต่ว่ามันอร่อยนะ หนูว่าอร่อยนะ อืม
อร่อยไหม
มันแบบ
เฮ้ยครับเออคือว่าทำดีๆได้ไหมอ่ะ
หนูว่าอร่อยนะ
นี่อร่อยไหมอร่อยอ่ะครับอร่อยไหม
หนูว่าอร่อยมากเลยนะ
ธรรมดา
จริงเหรออ่ะตอนนี้นี่ตาอ่ะปูจ๋าบอกอร่อยมากเลยพิมพ์บอกว่าสู้ของป๊าป๊าไม่ได้ใช่ไหม
หนูว่า
โอ้สู้ยังไง
สู้
ไม่รู้ธรรมดา
จะสู้ยังไงอะพิมพ์
จะสู้ยังไงเออเดี๋ยวจะชิม
อร่อยมาก
มันก็ ก็โอเคเป็นรสแบบ หวานหวานอ่ะ
เหมือนรสเด็กอะ
หวานหวานเปรี้ยวๆเหมือนแบบสปาเกตตี้เด็กน้อยอ่ะ
ด้วยความที่หนูว่าหอมอะเยอะ
ใช่ไหม อะไรนะ
หอมเยอะ
หอมใส่หอมใหญ่เยอะใช่ไหมก็เก่งมากนะคะเด็กๆเอาตัวรอดนะคะจากการสุ่มใช้ชีวิตอ่ะตบมือให้ทุกคนเอาวันนี้เดี๋ยวให้รางวัลอันนี้ดีกว่า
ที่ใช้ชีวิตในวันนี้ผ่านมาได้
Rising Star Chef อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรเดีย เชฟที่เป็น Rising Star
โหวตกันนะครับโหวต
เออฉายแสงวันนี้ใครโดดเด่นที่สุดโหวต เออ อ่ะครับโหวตให้ใคร
ไม่โกรธ
ไม่โหวตครับอยากจะโหวตโหวตให้ตัวเอง
เอาโหวตให้ตัวเองสิ นะ
อ่ะใครเป็นคนตอบ
อ่ะไม่ให้แล้ว
อ่ะ ยึดตำแหน่งคืออ่ะตกลงจะให้ไหมเนี่ย Rising Star Chef เนี่ย
ให้ให้ให้เพราะว่าเขาทั้งแบบว่าเป็นคนนำทำทุกอย่างแล้วก็เขาปอกทุเรียนเขาเป็นคนแบบทำไข่กระทะอะไรอย่างงี้ถ้าไม่ได้
เขาบอกทุเรียนเก่ง
อ๋อ
เขาก็คือไม่มีเลยวันนี้
วันนี้น่าจะไม่รอดนะถ้าไม่มีนิตาอ่ะปรบมือให้
ใช่
Rising Star หน่อยค่ะ
แค่ตัดคะแนนเปลือกไข่กับน้ำบอกเลย
อ่า เดี๋ยววันนี้ก็ลากันไปก่อนอ่ะปิดคลิปหน่อย
บ๊ายบายไปก่อนนะคะวันหลังเดี๋ยวอาจจะมาทำแบบนี้อีก
อ่าอยากให้ทำอะไรเม้นมาเม้นมา
คอมเมนต์เลยบ๊ายบาย